อัปเดตสต็อกรถธันวาเดือนมกราต้องมีรถขับ สวัสดีค่ะ อยู่กับเซเวเสรีไทยรถสวยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้มาอัปเดตสต็อกรถให้ชมกันค่ะ มากันที่รุ่นใหญ่ไฟกระพริบจะเที่ยวยกครัวหรือทัวร์ยกแก๊งก็เป็น Toyota Commuter มีให้เลือกเยอะแยะมากมายกว่า ยี่สิบ คัน ไม่ว่าจะเป็นป้ายเหลืองป้ายฟ้าเบาะเดิมหรือเบาะวีเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ทักมาได้เลยจ้า มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี สองพันสิบเจ็ด รถเดิมเกรด เอ ไม่แท้ทุกคัน ในส่วนของรถครอบครัว Toyota Fortuner ดูดีมีระดับต้องประทับใจแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีดำขับ สอง หรือขับ สี่ มาที่นี่เลยจ้า ราคาเริ่มต้น เก้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นปี สองพันสิบเก้า รถเดิมเกรด เอ ที่สำคัญบอกเลยใช้งานน้อย ไม่แท้ทุกคันจ้า รถครอบครัวฟรีดาวน์ผ่อนถูกมีที่ไหนที่นี่เลยจ้า เสรีไทยรถสวยกับ Mitsubishi Pajero ปี สองพันแปด คันนี้ ราคา สามแสนเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หกพัน กว่าบาทเท่านั้น ขบวน Toyota Altis โฉมใหม่ minor change มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย ที่สำคัญออกรถเริ่มต้นเพียง หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น จองเดือนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ประวัติดีขับฟรีไปเลย สาม เดือนช่วยผ่อนอีก ห้า งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้อีก สาม ครั้ง สนใจคันไหนโทรเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ตอง ห้า หรือน้องเอโดยตรงเช็คเงินดาวน์ยอดผ่อนโทรเลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด